สวัสดีค่ะ พบกับครูจอยเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้ เราจะมาเรียนรู้เรื่องการหารจำนวนนับที่มีตัวหารสองหลัก โดยตัวหารไม่เป็นจำนวนเต็ม10ค่ะ เราไปกันเลยนะคะ เรามาทบทวนการหารกันก่อนเลยนะคะ การหารที่ตัวตั้งเป็นพหุคูณของ 10 100 1,000 10,000 และตัวหารมี1หลัก ทำได้โดยนำตัวหารไปหารตัวเลขที่ไม่ใช่0แล้วเติม0ต่อท้ายผลลัพธ์ด้วยเลข0เท่าจำนวนค่ะ เช่น 8 หารด้วย 2 เท่ากับ 4 80 หารด้วย 2 เท่ากับ 40 800 หารด้วย 2 เท่ากับ 400 8,000 หารด้วย 2 เท่ากับ 4,000 80,000 หารด้วย 2 เท่ากับ 40,000 การหารที่ตัวตั้งเป็นพหุคูณ และตัวหารมี1หลัก ทำได้โดยนำตัวหารไปหารตัวเลขที่ไม่ใช่0แล้วเติม0ต่อท้าย ผลลัพธ์ด้วยเลข0เท่าจำนวนเรามาทบทวนกันต่อเลยนะคะ จงเติมผลหารค่ะ 240 หาร 40 เท่ากับ เท่าไหร่คะ เท่ากับ 6 ค่ะ ลองใช้วิธีคิดนี้นะคะ 240 หารด้วย 40 ตัวตั้งคือ 240 หลักหน่วยมี 0 อยู่ 1 ตัวนะคะ ที่ตัวหาร 40 หลักหน่วยมี 0 อยู่ 1 ตัว เราจะทำการตัด 0 ออก ตัวตั้ง 1 ตัว ตัวหาร 1 ตัว หลังจากนั้นทำการหาร จะเหลือ 24 เอา 4 มาหาร หรือ 4 คูณอะไรเอ่ยได้ 24 4 คูณ 6 ได้ 24 4 6 24 24 หัก 24 หมดไปเลยนะคะ ดังนั้นคำตอบของ 240 หารด้วย 40 เท่ากับ 6 ค่ะ ข้อต่อไปกันเลยนะคะ 3,600 หารด้วย 90 เท่ากับเท่าไรคะ ตอบ 40 ค่ะ และข้อต่อไป 30,000 หารด้วย 60 เท่ากับเท่าไรคะ ตอบ 500 ค่ะ ใครถูกต้องครูจอยปรบมือให้เลยนะคะ ไปต่อกันเลยค่ะ โจทย์การหารข้อต่อไป 588 หารด้วย 28 เท่ากับเท่าไร ตัวตั้งคือ 588 ตัวหารคือ 28 หาผลหารในหลักร้อยคือ นำ 28 ไปหาร 5 ในหลักร้อย 28 หาร 5 ไม่ได้ใส่ 0 เหลือ 500 หรือ 50 10 หาผลหารในหลัก 10 50 10 กับ 80 เป็น 58 10 นำ 28 ไปหาร 58 10 ได้ 2 10 58 10 ลบด้วย 56 เหลือ 2 สิบ หรือ 20 หาผลหารในหลักหน่วย 2 สิบ กับ 8 หน่วย เป็น 28 นำ 28 ไปหาร 28 ได้ 1 28 ลบด้วย 28 เท่ากับ 0 ดังนั้น 588 หารด้วย 28 ได้ผลลัพธ์เป็น 21 ตรวจคำตอบเนื่องจาก 28 คูณ 21 เท่ากับ 588 ดังนั้น 21 เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ เรามาลุยข้อต่อไปกันเลยค่ะ ตัวตั้งคือ 6,505 ตัวหารคือ 55 หาผลหารในหลักพันคือนำ 55 ไปหาร 6 ในหลักพัน 55 หาร 6 ไม่ได้ใส่ 0 เหลือ 6,000 หรือ 60 ร้อย หาผลหารในหลักร้อย 60 ร้อยกับ 500 เป็น 65 ร้อย นำ 55 ไปหารกับ 65 ร้อยได้ 1 ร้อย 65 ร้อยลบกับ 55 เหลือ 10 ร้อย หรือ 110 นำ 55 ไปหาร 110 ได้ 1 สิบ 110 ลบด้วย 55 เหลือ 45 สิบ หรือ 450 45 สิบกับ 5 หน่วยเป็น 455 นำ 55 ไปหาร 445 ได้ 8 455 ลบ 440 เหลือ 15 เนื่องจาก 15 มีค่าน้อยกว่า 55 ตัวหาร จึงเหลือเป็นเศษ ดังนั้น 6,505 หารด้วย 55 ได้ผลลัพธ์คือ 118 เศษ 15 ค่ะ ตรวจคำตอบได้โดยนำตัวหารคูณผลหารแล้วบวกเศษ ได้เท่ากับตัวตั้งหรือไม่ เนื่องจากตัวหารคือ 55 คูณผลหารคือ 118 บวกเศษ คือ 15 ได้เท่ากับ 1,505 ซึ่งเท่ากับตัวตั้ง ดังนั้น 118 เศษ 15 เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ สำหรับวันนี้ครูจอยมีแบบฝึกหัดให้เด็กๆลองฝึกทำกันดูนะคะ คำสั่งจงโยงจับคู่คำตอบให้ถูกต้อง มีทั้งหมด 3 ข้อนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ การหารจำนวนนับที่มีตัวหารสองหลัก โดยตัวหารไม่เป็นจำนวนเต็ม10ไม่ยากอย่างที่คิดใช่ไหมคะ สำหรับวันนี้ครูจอยขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ